มนต์สิทธิ์คำสร้อยเป็นอดีตนักร้องไปแล้ว หันหลังให้กับวงการเพลงจริงๆ
อายุเยอะแล้วอีกอย่างก็ไม่มีใครที่จะกล้าที่จะเสี่ยงลงทุนไง
การที่เราถูกจ้างในราคา 5,000 เนี่ยมันทำให้เรามาทบทวนชีวิตเราถูกไหมมันไม่เคยเห็นคุณค่าของชื่อเสียงของเธอเลยเนาะแปลว่ามนต์สิทธิ์ไม่ดังแล้วใช่ไหม
ตาย
แต่มนต์สิทธิ์หายไปเลยไปทำอะไรอะวงการนักร้องด้วยกันเขาไม่คบเธอเหรอ
บางสิ่งบางอย่างที่ทุกคนเขาทำกันแต่ฉันไม่ได้อยากทำ
ไม่มีเพื่อนแท้ในวงการลูกทุ่ง
ไม่มีหรอก
แรงอยู่นะแฉวงการลูกทุ่ง
มีแต่เพื่อนอิจฉากันหน้าไหว้หลังหลอกถ้ามีอะไรเนี่ยคุยกันตรงๆไปเลย
ใครอะใครเอ่ยชื่อ
กูจะรอดูมันจะไปถึงไหนกูจะรอดูมันตกอับ
คำว่าคนกันเองเนี่ยเจ็บมาเยอะไหม
คนส่วนมากจะมองเรามีเงินไม่มีเงินสักบาทเราก็เคยอยู่ได้แล้ว
ไหนบอกว่าลำบากอยู่ไง มนต์สิทธิ์คำสร้อยเป็นพ่อหมอ
เฮ้ยเรื่องแบบนี้นี่อย่าไปลบหลู่นะที่จะเป๊ะมากที่สุดคือ ถูก20กว่าใบนะ
แล้วเงินไปไหนหมด เขาร้องเพลงมีแฟนคลับเยอะๆอยากกลับไปยืนตรงนั้นไหม